สวัสดีค่ะ มารอบเย็นเลยนะคะ จากร้าน tjautomax ค่ะ หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยมานะคะ คือ Triton ตัวเตี้ยเนี่ย สเปคล้อมันอยู่ที่ห้ารูร้อยสิบสี่ คุณลูกค้าใส่ล้อแม็ก ติดรถของเขามา มาเปลี่ยนเป็น Lancer อี เอ็กซ์ ขอบ สิบหก นะคะ มันสามารถใส่ด้วยกันได้ค่ะ เพราะด้วยสเปคที่ห้ารูร้อยสิบสี่ นะคะ ถึงใส่ด้วยกันได้ นี่เลยค่ะ สี่ล้อพร้อมยางราคาอยู่ที่หลักหมื่นค่ะ บอกเลยว่าแค่ยางดันหลอบเส้นหนึ่งไปเบิกนี่ต้องมี สามสี่ พันเป็นขั้นต่ำค่ะ อาจจะเกินด้วยแอดมินไม่ค่อยแน่ใจเรื่องราคานะคะ แต่นี่ค่ะมาที่นี่จบได้ทั้งล้อได้ทั้งแม็ก ใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ สองสาม ปีค่ะคุณลูกค้า ล้อสี่เส้นเลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรนะคะ ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงสนใจเป็นล้อเปล่าล้อ หรือล้อพร้อมยางยางอย่างเดียวได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสงสัยอย่างเช่นขับรถรุ่นไหนอยากจะเปลี่ยนล้อมาสไตล์ไหนลองโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ เราให้คำแนะนำได้นะคะ จะมีเบอร์ที่อยู่ด้านล่างมีเบอร์เฮียต้น เบอร์พี่ก๊อฟ แล้วก็ในส่วนของ ไลน์ แอดจะเป็นคุณหนองดูแลอยู่ โทรเข้ามาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ